สวัสดีครับ พบกับเราในช่องสีดอโพธิ์เงินครับผม วันนี้นะครับผมก็ได้เอาน้องโพธิ์เงินนะครับผม มาจากที่ต้นไม้ร่มไม้ครับผมที่สระของหมู่บ้านครับผม เดินทางมาที่ผูกตอนค่ำของเขานะครับผมก็ได้มากินต้นอ้อยที่ควรได้ปลูกไว้ แต่จะปลูกใหม่แล้วครับผม โอ้มาดูกันเลยครับผมว่าเขาจะทำอย่างไรกับการกินครับผม วันนี้น้องโพเงินได้กินอ้อยที่หลังบ้านตัวเองครับผม ดูเสียงของน้องโพเงินกินครับผม เสียงอย่างอร่อยเลยครับผม โอ้โหดูบรรยากาศค่ำๆครับ วันนี้ น้องโพเงินนี้จะมีนิสัยแบบปล่อยก็ไม่ไปไหนนะครับผมก็อยู่กับควรนี่แหละครับผม เดินหนีไม่ได้ครับผม เพราะว่ารักควรครับผมดูครับนี่เราก็ไม่ได้ใส่โซ่ติดโซ่นะครับผม เพราะว่าเป็นบ้านของน้องเองครับผมหนีไปไหนไม่ได้ครับ เพราะว่าตอนค่ำน้องก็จะเดินไปหลัก เพราะว่ามีอ้อยทุกวันครับตอนค่ำครับผม น้องโพเงินนี่ก็แตกต่างกับช้างงานะครับ เป็นช้างเพศผู้เหมือนกันครับผม แต่ว่าน้องโพเงินนี้ไม่มีงาครับผม จะเป็นช้างสีดอครับผม โอ้ดูขึ้นหลานแปลวกินน้ำมาใหม่แล้วครับผม วันนี้ควรก็ไม่ได้อยู่นะครับ ไปตัดอ้อยกลับมา หลานก็เอามาถึงบ้านนะครับดูครับโอ้ดึงกินเองเลยครับ ไม่ต้องตัดเพราะว่า มันก็จะหมดแล้วครับผมปล่อยกินทุกวันครับผม ตอนค่ำเราก็จะมาปล่อยเดินเล่นครับผมโอ้โหเดินกินก็เดินกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับผม หน้าก็เริ่มแดงนะครับเหมือนช้างเผือกแล้วครับผมเพราะว่าสีต้นไม้ครับผม ควรไปผูกใส่ร่มต้น สะเดาครับผมสีจนแดงหมดแล้วครับนี่หน้านี่ อันนี้ก็ไปปล่อยกินตอฟางมาแล้วครับนะตอนเช้าครับผมประมาณ3 โมงเช้าครับผมก็กินดีมากครับ เพราะว่านานๆได้กินปีหนึ่งก็ได้กิน ครั้งหนึ่งครับผม สงสัยจะหอมมากนะครับกินดีมากเลยครับผม ตอฟางครับผม อยู่ที่บ้านควรก็เริ่มเก็บเกี่ยว ข้าวแล้วครับผม โอ้ดูน้องกินครับผม ก็จะเดินกินอย่างนี้นะครับทุกวันครับตอนค่ำจะมาปล่อยกินให้หมดเลยครับผม โอ้เสียงครับผม ตอนค่ำน้องก็จะมาผูกอยู่บ้านทุกวันแล้วครับ เพราะว่าต้องจุดไฟให้ทุกวันครับผม ไม่ไปไหนนะครับน้องต้อง ยืนกินอ้อยอย่างเดียวเลยครับผม เดี๋ยวผมควรเนกจะพาไปดูหญ้าที่ควรเนกไปตัดวันนี้ครับผม ดูครับโอ้โหบรรยากาศตอนค่ำเลยนะครับนี่ วันนี้ทำโทรศัพท์ใหม่แล้วครับผมได้ถ่ายคลิปแรกเลยนะครับ 3-4 วันแล้วครับยังไม่ได้ ลงคลิปสักวันเลยครับผมเพราะว่าโทรศัพท์ ไม่รู้เป็นอะไรครับผม นี่ก็เป็นที่ผูกของน้องครับนี่ จะ ผูกที่เดิมๆนี่แหละครับผมเพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกับควรครับผม นี่ก็จะเป็นอ้อยครับผม ทั้งต้นไม้ให้ น้องครับผม กินอ้อยแล้วก็กินต้นไม้ ด้วยครับผม ซาเล้งหนึ่งเลยครับวันหนึ่งนี่ ตอนค่ำนี้ครับผม กินให้อิ่มมากๆเลยครับผม อันนี้ก็เป็น นาที่เก็บเกี่ยวครับผม ที่ควรเนกถ่ายให้ดูเลยครับผมที่ข้าวกำลังเหลือง เต็มนาแล้วครับผมได้เกี่ยวแล้ว พี่ลาพี่เร็ว เดินเล่นอย่างเดียวเลยครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำให้ก่อนนะครับผม โอ้ดูครับผมกินอ้อยเสร็จเดินมากินน้ำที่สายยางเลยนะครับนี่ โอ้ดึงสายยางไปไหนไม่รู้นะครับนี่ คาบสายยางเลยครับน้องจะกินน้ำทางสายยางเลยนะครับผม สงสัยเห็นหญ้าแล้วครับนี่ สงสัยเห็นหญ้าแล้วเดินไปหาอ้อยแล้วครับนี่ โอ้ ไปเอาสร้างมาก่อน โอ้เดินไปทั่วเลยนะครับนี่ ไม่รู้เรื่องเลยนะครับน้องโพเงินวันนี้ครับผมเดินไปหาหญ้าแต่หาอ้อยไม่เจอครับผม นี่กำลังเจอแล้วครับผมเจออ้อย อยู่บนรถแล้วครับนี่ เจอแล้ว ไม่ต้องเอาลงหมด เอาไว้กินมื้อแรงน้ำกินจะ ดูครับดู พอแล้วพอแล้วไว้กินมื้อแรง ดูครับโอ้โห ดูครับผมเดินกินน้อยนะครับ โอ้โห ดูครับผมเรียกกินเลยนะครับมันเป็นอ้อยกรอบนะครับนี่ อ้อยที่ไปตัดมานี่เป็นอ้อยที่ เขาไป ปั่นเป็นน้ำอ้อยครับ ดูครับ ก็จะกินดีนะครับผม นี่ก็จะเป็นอาหารตอนกลางคืนที่เขาจะได้กินอีกนะครับผม เป็นต้นอ้อยและต้นไม้ครับผม น้องก็กินแบบนี้ทุกวันแล้วครับผม โอ้โห หักต้นอ้อยเลยนะครับผม ช้างก็เหมือนเด็กนะครับ เพราะว่าช้างน้องโพเงินยังเด็กอยู่นะครับผม ถ้าปล่อยแล้วก็เดินไปเล่น ไปทั่วเลยครับผม โอ้ดูน้อง เหยียบอ้อยกินครับผม แล้วก็ปอกเปียกออกด้วยนะครับนะดูน้อง น้องโพเงินนี่กินปอกเปียกนะครับผม โอ้โห ดูครับผม เล่นดินแล้วครับผม เล่นดินทรายแล้ว ยังไม่ค่ำเลยครับผม เล่นดินทรายแล้ว ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามน้องโพเงินด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ